สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการเปลี่ยนชื่อ Facebook นะครับ เปลี่ยนชื่อ Facebook กรณีเนี่ยคือทุกคนเนี่ยลืมรหัสผ่านนะครับผมนะกรณีที่ลืมรหัสผ่านนะครับ การเปลี่ยนชื่อใน Facebook เนี่ยมันต้องใช้รหัสผ่านของเราด้วยนะครับเพราะว่า มันจะเอารหัสผ่านเนี่ยไปทำการยืนยันนะครับโอเคทีนี้นะครับ จะมีวิธีการทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำนะครับก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าโทรศัพท์มือถือของเรานะครับให้เราไปที่นะครับ Facebook ของเราเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราลืมรหัสผ่านถูกต้องไหมครับ ทีนี้ถ้าเราลืมรหัสผ่านเนี่ย ให้เรานะครับไปทำการเปลี่ยนรหัสผ่านให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับ ให้เราไปที่นะครับตรงนี้นะครับ สักครู่นะไปที่ตรงนี้นะครับขีด3ขีดตรงนี้นะครับ เราให้เราเลื่อนลงมาครับข้างล่างนะครับไปที่ข้อมูลการเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับไปที่การตั้งค่านะ โอเคทีนี้นะครับไปที่ตรงนี้นะครับข้อมูลนะครับความเป็นส่วนตัวนะครับผมนะไปดูก่อนเลยนะครับ ทีนี้นะครับให้เราทุกคนเนี่ยไปที่ข้อมูลการติดต่อนะครับ โอเคทีนี้นะครับมาที่ข้อมูลการติดต่อเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับให้เรานะครับดูเลยนะครับโอเค ให้เราไปเพิ่มนะครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ หรือว่าเพิ่มเมลเพื่อการติดต่อด้วยก็ดีนะครับทีนี้เราก็ตรวจสอบเมลของเราว่าเมลถูกไหมเบอร์โทรถูกไหมนะครับทีนี้พอเราตรวจสอบความถูกต้องแล้วโอเคทุกอย่างถูกต้องข้อมูลครบถูกต้องนะครับให้เรากลับคืนนะครับ ทีนี้นะครับให้เราไปที่นะครับ ข้อมูลนะครับ การรักษาความปลอดภัยนะครับผมนะ การรักษาความปลอดภัยของเราเพื่อเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เรานะครับไปที่ข้อมูลนี้เลยนะครับ การเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผมคลิกเข้าไปที่การเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ โอเคมันก็จะให้ใส่รหัสผ่านปัจจุบันนะครับแล้วก็ รหัสผ่านใหม่นะครับแล้วก็พิมพ์รหัสใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับทีนี้เราลืมรหัสผ่านให้เรากดตรงนี้เลยนะครับลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะครับผมนะโอเคให้เราทำการกดลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่เลยนะครับคลิกนะครับ เอาละ ทีนี้นะครับมันก็จะถามนะครับว่าให้เราส่งรหัสผ่านของคุณเนี่ย ไม่ใช่รหัสผ่านสิส่งรหัสรีเซ็ตเนี่ยไปที่เมลหรือว่าไปทางเบอร์โทรนะครับผมนะผมจะเอาไปทางเมลนะครับผมนะผมสะดวกเมลก็เอาเมลนะครับคลิกดำเนินการต่อนะครับ มันบอกว่าเราได้ส่งรหัสไปที่ เมลนี้นะครับ ให้นำรหัส6หลักมาป้อนใส่ตรงนี้นะครับทีนี้เราก็ไปที่เมลของเราว่ารหัสมาหรือไม่นะครับผม ขอให้มาเถอะเพราะว่ายังไม่เห็นเตือนเลยนะครับทีนี้ไปที่ Gmail ของเรานะครับ ทีนี้เห็นไหมครับมาแล้วนะครับรหัสผ่านของเราอยู่ตรงนี้นะครับ6หลักนะครับรหัสของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับผมนะ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ คัดลอกเลยก็ได้นะครับ ได้ไหมไม่ได้นะ ทีนี้ก็เอามาเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่เอามากรอกใส่120719นะครับ720นะครับ7เอ้ยไม่ใช่สิอู้ผมก็ ไม่ใช่720 120โอเคทีนี้นะครับ พอรหัสเนี่ยมันส่งรหัสรีเซ็ตเนี่ยส่งไปที่เมลนะครับให้เรากรอกรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ กรอกรหัสรีเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ เอาละทีนี้นะครับ ตัวเลขที่คุณป้อนไม่ตรงกันลองป้อนอีกครั้งเอา120791โอ้120791โอ้ผมก็เบอร์นะเนี่ยผมก็ได้นะครับ <laughs> ภาษาบ้านผมก็ได้120791นะครับเอาละดำเนินการต่อ เอาละทีนี้มันก็จะบอกว่าสร้างรหัสผ่านใหม่นะครับผมสร้างรหัสผ่านใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอป้อนรหัสผ่านใหม่ก่อนนะสักครู่นะครับเอาละทีนี้ผมเปลี่ยนรหัสผ่านของ Facebook ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ดำเนินการต่อถัดไปเลยนะครับผมนะ นำฉันออกจากระบบ Facebook ในที่อื่นๆทั้งหมดอาจมีการเปิดบัญชีไม่ต้องนะครับตรงนี้ไม่ต้องเด้งออกจากระบบนะครับผมนะก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ถัดไปนะครับ เกิดข้อผิดพลาดที่ไม่รู้จักนะครับลองอีกครั้งนะครับ โปรดออกจากระบบ Facebook ก่อน อ่ะสักครู่นะครับ เอาใหม่นะครับ ส่งรหัสผ่าน เมื่อกี้ไม่ได้นะครับ166398โอเคเปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับกดถัดไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยเนาะ ทีนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วนะครับเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วนะครับ หากคุณคิดว่าผู้อื่นที่จะทราบรหัสผ่านเก่าของคุณนะครับผม ก็ หมายถึงว่าตรวจทานอุปกรณ์เราจะช่วยคุณก็คือเอาตรงนี้แหละอยู่ระบบอยู่ในระบบต่อไปครับก็ดำเนินการต่อนะคลิกนะครับ โอเคมันก็จะมาหน้านี้ครับเข้าสู่ระบบด้วยการแตะครั้งเดียวก็ตกลง เราก็จะเข้ามาในหน้า Facebook ของเราได้ปกตินะครับโอเคทีนี้นะครับให้เราทำการนะครับออกจากระบบเลยก็ได้นะครับออกจาก Facebook เข้าใหม่นะครับผมเข้าใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็จะมาหน้า Facebook แล้วทีนี้ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อเราได้เลยนะครับ เปลี่ยนชื่อก็มาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับเมื่อกี้เราเปลี่ยนรหัสผ่านอะไรให้เราจำรหัสผ่านเราไว้ดีๆนะครับหรือว่าจดเอาไว้ในกระดาษได้เลยนะครับทีนี้ก็ไปที่การตั้งค่าโปรไฟล์ใช่ไหม ไม่ใช่สิข้อมูลส่วนตัวนะครับคลิกไปเลยนะครับทีนี้ก็ไปที่ชื่อนะครับไปที่ชื่อเนาะ ทีนี้ก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนเลยนะ ทีนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อผมเรียบร้อยนะครับหมูสราวุธนะครับ ทีนี้ก็ตรวจสอบ การเปลี่ยนแปลงนะครับตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงก็คลิกต่อไปเลยนะครับ ทีนี้ก็มันก็จะแนะนำชื่อให้เราเห็นไหมครับหมูสราวุธสราวุธหมูก็ได้นะครับทีนี้นะครับให้เราใส่รหัสผ่านที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับที่เราจำไม่ได้เนาะเราก็ไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่แล้วก็เอารหัสผ่านใหม่ที่เราเปลี่ยนเนี่ยเอามากรอกใส่เลยนะครับ โอเคก็ใส่รหัสผ่านใหม่สักครู่นะครับโอเคทีนี้นะครับผมใส่รหัสผ่านของผมที่เปลี่ยนไปเมื่อกี้แล้วเนาะผมก็จะทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ คลิกเลยนะครับบันทึกการเปลี่ยนแปลงคลิก โอเคทีนี้นะครับก็เราจะเปลี่ยนชื่อได้ไม่ได้ยังไงนะครับให้เราคลิกชื่อเราตรงนี้เลยนะครับคลิกเลยนะครับปึ้งนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นหมูสราวุธเห็นไหมหมูสราวุธเนาะ ชื่อก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสราวุธเนาะแล้วก็ชื่อนามสกุลผม ทีนี้ก็เปลี่ยนนามสกุลของคุณเมื่อวันที่15มันก็จะแจ้งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเราอยากเปลี่ยนชื่อกลับไปเหมือนเดิมเราก็ต้องรออีก3เดือนนะครับหรือ60วันเนาะทีนี้ก็ลองออกจาก Facebook นะครับเข้าไปที่ Facebook ใหม่เลยนะครับไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ นี่เลยครับมันก็จะเป็นชื่อแบบเท่ๆที่เราตั้งเลยนะครับหมูสราวุธนี้ก็ จะเป็นชื่อเท่ๆไม่ต้องเอาชื่อจริงนามสกุลจริงก็ได้เราก็ได้ครับไม่จำเป็นนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการเปลี่ยนชื่อ Facebook ปี 2022 ในกรณีที่ทุกคนเนี่ยลืมรหัสผ่านนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ลองเอา วิธีนี้ไปลองใช้ดูนะครับใครทำได้ไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคิดเห็นนะครับว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ